สวัสดีครับ พบกับ SEA GAME CHANNEL นะครับ วันนี้นะครับผมซีเกมนะครับ ผมมีเรื่องที่จะมา เล่าให้ฟังนะครับเป็นยังไงนะครับ น้องๆคนไหนนะครับที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นสสนะครับอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี หรืออยากเป็นรัฐมนตรี เราเคยทราบไหมไหมครับว่าถ้าเกิดน้องๆมีความใฝ่ฝัน คือมีภาวะผู้นำเนี่ยน้องๆจะต้องไปเรียนสาขาไหนนะครับ วันนี้นะครับพี่ซีเกมก็จะพาน้องๆมาทำความรู้จักนะครับ ในศาสตร์สาขาวิชาที่ว่าด้วยการปกครองนะครับ หรือเราเรียกว่ารัฐศาสตร์นั่นเองนะครับ น้องๆจะเรียนคณะรัฐศาสตร์เดี๋ยวน้องๆต้องรู้นะครับว่ารัฐศาสตร์มีกี่แขนงนะครับ วันนี้พี่ซีเกมจะพาน้องๆไปดูนะครับว่ารัฐศาสตร์นะครับที่เราอยากเรียนกันที่เราใฝ่ฝันหรือว่าเราเรียนไปแล้วเป็นความสนุกเป็นความชอบของตัวเราเอง มีสาขาไหนบ้างนะครับ ครับผมสาขาที่หนึ่งที่คุ้นหู หรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้ก็คือ หนึ่ง การปกครองนะครับ สาขาการปกครองสองนะครับ สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสามนะครับ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ หรือเราเรียกว่าการบริหารรัฐกิจนั่นเอง ถ้าเราเรียนสาขาที่หนึ่งการปกครอง ก็จะเน้นในกระบวนการต่างๆ การปกครองทฤษฎีต่างๆนะครับ แนวคิดของการปกครอง นะครับ ก็จะเน้นไปนะครับสองถ้าเราเลือกเรียนสาขาที่เป็นแขนงที่เรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือชื่อย่อทางภาษาอังกฤษเรียกว่า ไอ อาร์ นะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับแนวคิด นะครับ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การเมืองเปรียบเทียบการเมืองของโลกนะครับ แนวคิดของการ ปรับเปลี่ยนแนวคิดของการปกครองนะครับของประเทศต่างๆนะครับ หรือว่าการเจรจาหรือสนธิสัญญาต่างๆเนี่ยเราจะเรียนในส่วนนี้ครับ หรือพูดง่ายๆครับถ้าเรียนสาขานี้ก็สามารถเป็นนักการทูตได้เลยนะฮะต่อมาสาขาที่สามนะครับสาขาที่สามเนี่ย เป็นสาขาที่ว่าด้วยของรัฐประศาสนศาสตร์หรือเราเรียกว่าบริหารรัฐกิจนั่นก็เรียนเป็นนักบริหารนะครับ ก็คือเป็นเรียนเป็นนักบริหารในเรื่องของสายงานต่างๆในระบบราชการนะครับ ถ้าเรียนสาขานี้เราก็จะต้องเรียนระบบระเบียบแนวคิดของการจัดองค์กรองค์กรนะครับ การจัดองค์การต่างๆให้เป็นระเบียบนะครับ หรือว่าการจัดองค์การต่างๆ องค์กรต่างๆ ให้มีความมีประสิทธิภาพในการปกครองบริหารไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐบาลเนี่ยเราสามารถนำแนวคิดตัวนี้ไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเราเรียนสาขานี้นะครับ
Okay.
อ่าสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจรัฐศาสตร์ก็มีสามแขนงด้วยกันนะครับที่ผมได้อธิบายไปนะฮะก็มีหนึ่งนะครับการปกครองสองรัฐประศาสนศาสตร์สามนะครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ ผมได้นำมาฝากครับก็ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ